เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crasher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นคลิปของการรีวิวแบบบ้าน 14 ครับ แบบบ้าน 14 หลังนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเด็ดมากครับ มันกันทหารได้เยอะมากเลยครับ ส่วนใหญ่ครับ ก็นี่ครับ มาที่ตรงนี้ก่อนกันก่อนครับ ด้านล่างเป็นส่วนของบ้านครับ มีกระต๊อบ 5 หลังครับ คอยซ่อมแซมครับ ป้อมรอบๆอาจจะไม่ค่อยโหดมากครับ เพราะว่าเน้นล่อให้เขาเข้ามาครับ ตรงนี้พอเขาเข้ามาตรงบ้านแล้วนะครับ ก็จะแตกออกข้างครับ มีสิทธิ์ออกข้างนอกได้ครับ ไม่ค่อยจะตรงเข้ามาครับ นอกเสียจากเขาจะเปิดทางไว้ก่อนครับ ฮีโร่คุ้มกันก็มีควีนกับรอยัลครับที่คุ้มกัน แล้วก็มีเสาลาวาเส้นเดียวครับ พร้อมกับตรงนี้ครับ ลูกโป่งครับสำหรับจัดการพวกทหารที่จะเข้ามาข้างหลังครับ พร้อมกับกับดักพายุหมุนครับไว้ข้างหลังบ้านเลยครับ ป้อมนี่เน้นจัดการทหารที่เข้ามาข้างหลังมากกว่าครับ เรามาดูข้างหลังกันดีกว่าครับ ข้างหลังก็เป็นส่วนหัวนกครับ หัวนกนี่ถ้าเอาเข้ามาทางนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ เราจะเป็นที่โล่งๆเลยครับ ก็หมายความว่าทหารเขาก็จะเดินออก ไปตรงส่วนพื้นที่โล่งครับ ถ้าเข้ามาเขาก็จะออกข้างครับ หรือว่าอาจจะมาทางเดียวกันครับ ถ้าเขาตัดทางไว้แล้ว ทหารจะไม่ค่อยมาทางเดียวกันครับ ตรงส่วนของด้านหลังนี้ ทหารจะค่อนข้างจะมาเป็นหน้ากระดานครับ ไม่ค่อยมาเป็นกระจุกกัน มันจะแตกออกครับ ด้านตรงหัวนกมันจะมีเครื่องยิงหินครับ ก็ตรงนี้จะด้านหลังนี้จะเน้นหนักหน่อยครับ คนมักจะเข้ากันครับ ผมรู้ครับ คนมักจะเข้ากัน ตรงบ้านคนไม่ค่อยจะเข้ากันครับ เนี่ยครับ พอเข้ามาปุ๊บ เจอเครื่องหินอีก ระเบิดอีกครับ ปราสาทแคนก็มี กับดักก็มีครับ เครื่องเป่าลมเป่าด้านหลังเลยครับ ตรงนี้ครับ เรือหอรบชอบเข้ากันมากเลยครับ ชอบมาทางหลังบ้านเลยครับ ก็เรียกได้ว่า เราก็ต้อนรับเขาไว้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะทางด้านหน้าหรือด้านหลังครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าแบบบ้านนี้จะกันทหารได้ดีสักแค่ไหน งั้นเราก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับ ตานี้เป็นทหารสายอากาศครับ เป็นมังกรไฟฟ้ากับบอลลูนครับ มีมังกรเพลิงนรกมาด้วยนะครับ 3 ตัว ก็ขอเอายาโคนยาค้างมานะครับ เริ่มมาครับ เขาก็ใช้มังกรไฟฟ้าครับ ด้านบนครับ ตามด้วยมังกรเพลิงนรกแล้วก็บอลลูนครับ คนนี้เขาพกมาแต่มังกรไฟฟ้ากับบอลลูนนะครับ มังกรเพลิงนรกมีอยู่ 3 ตัว คิงควีนตัดทางด้านข้างครับ มังกรไฟฟ้าก็ไปจัดทางด้านข้าง วอร์เดนตามมาบอลลูนโคน จัดการหัวนกเรียบร้อยครับ เรือเหาะไปไหน ไปบ้านครับ เจาะมาตรงๆเลย เจาะมาตรงๆเลยนะครับ เอ้าล่วงก่อนครับ ไปไม่ถึงบ้านครับ ตีมั่วไปหมดครับ จ่ายออกหมดครับ มาดูตรงนี้ครับ เราแก๊งมังกรเจอศึกหนักแล้วครับ เจอเสาลาวากับเครื่องยิงหินครับ อย่าข้างเร่งไปครับ เอ้าเร่งไปทหารก็วิ่งหนีไป วีจัดการป้อมพูไปได้แล้วครับ โอ้ตายครับ ไม่เหลือเลยครับควีนตาย โอ้โหตอนนี้เขาตีผมได้ดาวเดียว 71% ครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นสูตรทหารสายอากาศยอดฮิตอีกแล้วครับ คนก็มักจะใช้กันครับ เป็นมังกรบอลลูนนักขี่มังกรครับ สูตรนี้ยอดฮิตจริงๆครับ มันเอาไว้ทำ3ดาวได้ดีเลยครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเขาจะทำ3ดาวบ้านผมได้หรือไม่ครับ เริ่มแรกมาครับนี่ครับ คิงกับรอยัลครับ เหมือนจะมาเก็บหัวนกก่อนนะครับ รอยัลเก็บหัวนกครับ คิงตัดทางครับ ควีนก็ตัดทางครับ เหมือนจะเคลียร์ทางก่อน รอยัลพยายามจะเอาหัวนกลงให้ได้ครับ เจอกระดูกมาป่วนครับ ส่งมาเดี่ยวๆอย่างนี้เสี่ยงมากครับ ไม่รอดครับ โอเคครับ เขาตัดทางเรียบร้อยแล้วครับ ส่งอีกด้านหนึ่งเลยครับ เป็นมังกรบอลลูนและนักขี่มังกรครับ สูตรนี้ต้องมาครับ วอร์เดนตามครับ อย่าข้างเปิดอมตะครับ มาครับ มาถึงไหมครับ โอ้โห เจอเป่าลมเป่านะครับ ทหารแคนทำงานครับ ปล่อยมาตรงเครื่องเป่าลม เอ้า เครื่องเป่าลมพังมาแล้วครับ จะถึงบ้านได้ไหมครับ โอ้โห แช่ครับ แช่รัวๆ ถึงบ้านแล้วครับ ยังไงครับ เอ้า เหมือนจะถึงแต่ไม่ถึงครับ บอลลูนออกมา หมุนติ้วติ้วติ้วครับ ร่วงหมดครับ เหลือแต่มังกรแล้วครับ โอ้โห ไม่ถึงเลยครับ บ้านทำงานนะครับ โจมตีพวกมังกรไปครับ มังกรกับวอร์เดนครับนกพูกล่วงไปแล้วครับ นักขี่มังกรก็ล่วงครับ เหลือวอร์เดนอย่างเดียวแล้วครับ โอ้โห เจอลาวาปิดฉากครับ เรียบร้อยครับ ตายเพราะลาวา ตานี้เขาก็ตีผมได้ดาวเดียว 61% ครับ โอเคครับ ตานี้ก็เหมือนจะเป็นทหาร อะไรครับเนี่ย เป็นเยตีกับบอลลูนครับ สูตรแปลกๆนะครับ มีนางฟ้ามาด้วยครับ ไม่ธรรมดาครับ ผมว่ามันเป็นสายบกนะครับ ถ้ามีนางฟ้ามาเนี่ย ต้องเป็นทหารสายบกแน่เลยครับ บอลลูนไม่รู้ว่ามาทำอะไรครับ มีระเบิดเปิดทาง มีรถท่อนสูงครับ ดูโดยรวมแล้วน่าจะเป็นสายบก ยาเป็นยาข้าง ยากระโดด ยาแช่แข็งครับ ยาพิษ บอลลูนเขาเอามาทำไมครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ วอลเลนวอลครับ ตัดทางครับ ตัวตัดทางอย่างดีเลยครับวอร์เดนวอลครับ มันยิงไกลครับ ยิงไกลมากแล้วก็ค่อนข้างจะแรงครับ บอลลูนครับส่งมา1ตัวครับ เช็คลูกโป่งครับ มังกรน้อยครับ ตัดทางครับ ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางครับ เยติก็เหมือนจะตัดทางอีกครับ เขาไม่ใช่บอลลูนนะครับตกลงเขาจะใช้สูตรอะไรเนี่ย เป็นผมอาจจะใช้บอลลูนจัดการตัดทางนะครับ กับเทสลาครับ โอเคครับ ปล่อยเยติมาหน้ากระดานครับ แล้วก็รถท่อนซุงฮีโร่คิงควีนครับ บอลลูนครับ ไม่ปล่อยมาหมดครับ ค่อยๆทยอยปล่อย คนนี้เล่นแปลกๆครับ มันเป็น สายผสมหรืออย่างไรครับ เป็นเยติผสมกับบอลลูนนะครับ เห็นไหมครับ ทหารไม่เข้ามาครับ ออกข้างครับ มีเพียงรถท่อนซุงครับที่เข้ามาครับ ยากระโดดเอ้ย ยากระโดดก็ลงไปครับ แต่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ เพราะว่ารถท่อนซุงจัดการให้แล้วครับ แล้วทหารก็ไม่มาด้วยครับ โอเคครับ เข้ามาก็เจอฮีโร่เก็บครับ บอลลูนครับ เพิ่งจะมาปล่อยตรงนี้ครับ แล้วมาปล่อยตรงป้อมพุด้วยครับ อ๋อ วอร์เดนจัดการให้แล้วครับ โรโยตามครับ ยาข้างเล่นเข้ามาครับ จะเก็บบ้านครับ แต่บอลลูนไม่น่าจะเก็บบ้านได้นะครับ ผมว่าบอลลูนเก็บบ้านไม่ได้อะ เห็นไหมครับ เก็บบ้านไม่ได้ เล่นสูตรแปลกๆครับ หรือควีนครับ ด้านข้างนี่ ตายครับ ไม่รอดครับ ตรงนี้นางฟ้า โดนลาวาลุมครับ โอ้โห รอยัลเก็บหมดเลยครับ เข้ามาก็เจอเสาลาวาครับ โอ้โห เจอลุมเลยครับ ไม่น่ารอด ยอมแพ้ไปเลย ตอนนี้เขาก็ตีผมได้ดาวเดียว 70% ครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับ แบบบ้าน 14 ที่นำมารีวิวให้รับชมกัน สำหรับแบบบ้านนี้นะครับ จัดว่าเด็ดเลยครับ กัน 3 ดาวได้ค่อนข้างดีครับ ถึงจะมีเจอบ้างครับ สักตา 2 ตาครับ แต่ก็ส่วนใหญ่กันได้ดีครับ กันทหารได้เกือบจะทุกรูปแบบเลยครับ อย่างที่เห็นครับ ถ้าเขาเข้ามาทางด้านล่างทางบ้านก็กันอยู่ครับ ทางด้านบนก็กันอยู่ครับ ส่วนใหญ่ทหารจะแตกออกครับ ออกข้างกัน จะเจาะเข้าตรงๆนี้ยากครับ ถ้าเข้าทางหัวนกก็เนี่ยครับ อย่างที่เห็นครับ เรามีกับดักคอยต้อนรับครับ ด้านหลังบ้านที่เป็นหัวนกครับ ค่อนข้างจะจัดหนักหน่อยครับ เป็นจุดที่คนมักจะเข้ากันครับ ส่วนทางด้านบ้านนี้ก็เป็นตัวล่อครับ พอเขาเข้ามาเสร็จก็มักจะออกข้างกันครับ มีน้อยครับที่จะเข้ากลาง หรือว่า ถ้าเข้ากลางแล้วไปทางหัวนกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหยุดที่หัวนกครับ ไม่ได้ไปต่อ หรือว่าบางทีเขาเข้ามาหัวนกนั่นแหละครับ ไม่ใช่สิ เข้ามาด้านหัวนกครับ ก็เขาเข้ามาตรงๆครับ ส่วนใหญ่เครื่องจักรก็มักจะพังก่อนครับ ก่อนจะมาถึงบ้าน ถ้าเข้ามาด้านเดียวกับหัวนกนะครับ ที่ไม่ใช่เข้าหัวนกตรงๆครับ ส่งเครื่องจักรมาส่วนใหญ่เครื่องจักรมักจะไม่ถึงบ้านครับ พังซะก่อน เรียกว่าเป็นแบบบ้านที่ค่อนข้างจะถูกใจผมเลยครับ มันกัน3ดาวได้ หลายครั้งมากเลยครับ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ แบบบ้านนี้เจ๋งดีครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบบ้านแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความเห็นอะไร ให้ปรับปรุงตรงไหนก็ที่คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ